แต่อันนี้ก็อายุเยอะแล้วมันก็หงอกตามวัยอะค่ะ ตอนนี้ก็48ก็ถือว่าหงอกเยอะอยู่ เพื่อนบางคนยังไม่หงอกสักเส้นเลย แต่เราน่ะหงอกตั้งแต่20กว่า20 25 26เงี้ยก็เริ่มหงอกแล้วค่ะ แต่ถ้าหงอกเยอะๆเลยอะ30 30แต่เราก็ย้อมอยู่นะ สมัยนั้นเราก็ย้อมอยู่ เราก็อายอะเนาะ <laughs> ก็ยังย้อมอยู่ ย้อมผมอยู่ แล้วคราวนี้มันก็ย้อมบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น เราเลยรำคาญไง2 อาทิตย์ย้อมที พอย้อมปุ๊บ เนี่ยมันจะขาวตรงเนี้ย ขาวประมาณเนี้ย ขาวประมาณเนี้ย ขึ้นละ2 อาทิตย์ขึ้นขาวอีกแล้ว เราเลยเบื่อว่ะ เลยลองปล่อย ปล่อยทีแรก ทำใจอยู่นะ เพราะว่าเราทำงานบริษัทเนาะ เราขายของ ลูกค้ามา ลูกค้าเรา present ของอะ่ะ ลูกค้าจะไม่มองสินค้านะคะ ลูกค้าจะมองหัว <laughs> สมัยนั้นก็อายอยู่ อายแต่ก็ต้องเราก็ต้องเข้มแข็งอะค่ะ จิตใจเราต้องเข้มแข็ง <laughs> จิตใจเราต้องเข้มแข็ง เราต้องเข้มแข็งผ่านมันไปให้ได้ ตอนนั้นเราก็เลยไปซอยเลยค่ะ ซอย ซอยเลยเพื่อตัดปัญหาให้มันขาวเสมอกัน ให้มันเร็วที่สุด มันจะได้ไม่เป็นชั้นๆนะคะ ให้เร็วที่สุด ซอยบ่อยๆ ซอยบ่อยๆ มันก็ขาวมาเนี่ย ขาวมาเรื่อยๆ ก็เลยปล่อย ตัดสินใจปล่อย ทำใจประมาณปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่งกับการทำใจสำหรับผมหงอก <laughs> จิตใจเราต้องเข้มแข็งด้วยนะคะ <laughs> ไม่งั้นเราจะทำใจไม่ได้ แต่อันนี้เราไปดัดนะคะเนี่ย จริงๆอ่ะเราเป็นคนผมตรง ผมตรง เดี๋ยวเราจะให้ดูสมัยเป็นสาว <laughs> เดี๋ยวสลับกล้องก่อน แป๊บนึงเราเป็นคนผมตรงค่ะ เราไม่ได้คนผมหยิก เราเป็นคนผมตรง อันนี้ก็27 28นะคะ อันนี้ก็ย้อมนะคะนี่ พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวเขื่อน เขื่อนแถวบ้านนี่ก็มันก็ดำย้อมนะคะนี่ย้อม ย้อมมาเรื่อยๆ ย้อมมาเรื่อยๆ คราวนี้เราก็เริ่มแบบรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้ว มันย้อมบ่อยเกินอาทิตย์หนึ่ง